โอเค
Lagi. Nah, nah.
Dek, ada buah nak.
Lang lagi.
Oh, satu. Anu sana, adik. Mak boleh benar. Mak boleh benar. สวัสดีครับสลามครับทุกคน แฟนเพจ Amir-paplern คนบ้านๆและก็ YouTube Amir-paplern channel นะครับผมมีอะไรให้ชม ผมจะเล่าก่อนนะครับว่าประมาณทุกเย็นทุกเย็นเนี่ยก็คือตอนเย็นๆเนี่ยจะมีเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยเด็กๆประมาณป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก อายุประมาณนี้นะครับเขา เขาก็จะมาเล่นที่แถวๆหน้าบ้าน นะครับ ตรงที่ถนนคอนกรีตเนี่ยนะครับ สังเกตลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยเขาจะมีดินน้ำมันปั้นๆไว้กับมือ จะวางดินน้ำมันไว้กับพื้นพากันไปโดนกับน้ำมันที่วางไว้ไว้กับพื้นนะครับ ใครได้ ใครปาถูกปาโดน คนนั้นก็จะได้ไป นะครับ นี่คือการเล่นของเด็กๆสมัยนี้นะครับ สมัยเราไม่เป็นอย่างนี้ สมัยเราก็จะเล่นเป่ายางเส้น กระโดดยางเส้น เล่นกับไม้สามเหลี่ยม กระป๋องนมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เด็กๆสมัยนี้เขาเล่นกันอย่างนี้นะครับ ขออนุญาตผมจะต้องแปลงกายเพื่อที่จะให้กลมกลืนไปกับเขานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมเด็กพวกนี้นี่เล่นกันครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรในการเล่นการละเล่นของเด็กๆที่นี่นะครับ และก็เด็กๆกลุ่มนี้นะครับ ทุกเย็นเนี่ยจะมาที่นี่เราไปชมกัน พวกเขาเล่นกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แฟนเพจ Amir-paplern คนบ้านๆและก็ YouTube Amir-paplern channel นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และก็ที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค งั้นเราไปกันครับ
Lang lagi.
อ๋อ ให้อ๋อ satu Anu sana, adik. Oh, dua T. Oh, satu. Dek. Oh.
Oh ni hok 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 boleh benar. Boleh benar nah.
Tak kamu tinggal kali kamu.
Oh.
Kali yang buka
Oh, besar sungguh.
Oi, ya oi.
Payah bohong. Besar boh.
Nak bohong.
Ada, ada, tak ada. Boleh apa tu? Sana kau besar ni. โอเคครับทุกคนก็ว่ากันตามตรงนะครับเห็นเด็กๆมีความสุขนะครับเราผู้ใหญ่ก็มีความสุขตามไปด้วยนะครับเห็นรอยยิ้มของเด็กๆเล่นกันสนุกสนานนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม